สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะทาง ทู เอ เอฟ ดอท ทู ไลฟ์ ดอท คอม นะคะแหมตกใจละสิว่า อุ๊ย เห็นน้ำนุ่นคนเดียว นักล่าฝันอยู่ไหน คลอดลูกดีกว่าค่ะ ปุ๊ดเน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง NUTTY
สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ คือกล้องคุณผู้ชมไม่ได้เสียนะคะ น้อง NUTTY ยืนหน้าพี่น้ำนุ่นนิดนึง ตัวใหญ่ต่างกับ NUTTY มากเลย ตัวเล็กมากเลยอ่ะ หนักเท่าไหร่คะ
สี่สองค่ะ
โอ้โห บวกไปอีก ยี่สิบ โลเป็นน้ำหนักของพี่อะ
พี่น้ำนุ่นพี่น้ำนุ่นแปดสิบสอง
บอกไม่ถึง มากกว่า NUTTY แค่ยี่สิบ โล แรง NUTTY เป็น้ไงบ้างแบบว่าออกมาใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านแล้ว
โอ
สัปดาห์กว่าๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์เต็มๆ เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ค่ะ ก็สบายดีค่ะ แล้วก็ออกมาเจอคนที่รักหนู หนูก็ไม่คิดว่าคนจะมีคนรักหนูมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นเป็นไงบ้างมาเจอกับแฟนคลับของเรา
ก็รู้สึกรักค่ะ แล้วก็ <laughs> อุ๊ยก็รู้สึกดีใจค่ะ
อะจูนก่อนจูนก่อนนะจูน โอเค
ก็ก็
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่าเขาแบบเออเสียเวลามาเพื่อหนูอะไรแบบนี้
อืม เราก็ได้มาเห็นแฟนคลับจริงๆแล้วด้วย ใช่ไหมแต่ว่าตอนอยู่ในบ้านกับนอกบ้านแน่นอนความรู้สึกต่างกันพอออกมาแล้วคิดถึงไหมอ่ะ
คิดถึงเพื่อนในบ้านนะคะ
เออ คิดถึงใช่ไหมเดี๋ยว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 เรายังจะไม่ถามว่าคิดถึงใคร แล้วถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยอยากจะไปทำอะไร เก็บทั้งหมดอันนี้นะคะ เอาไว้ดูกันทาง ที วี ดอท ทู ไลฟ์ ดอท คอม ใน Interactive เอ เอฟ Live ของเรา แต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็มีเกมมาเล่นกับน้อง NUTTY
โอ้ย
เป็นเกมที่ NUTTY ก็ไม่รู้คำถามมาก่อนด้วย เป็นเกม ยี่สิบ คำถามถามตอบตอบได้ตอบไว ถ้าตอบได้คุณชนะ อ่ายาวปะ
โอ้
พี่ก็คิดเมื่อกี้เหมือนกัน <laughs> ชื่อยาวๆ <laughs> พร้อมนะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ NUTTY NUTTY แค่ตอบตามความรู้สึกว่าเออมันเป็นคำตอบของเรา รู้ปั๊บตอบเลย ไม่ต้องคิด พร้อมนะ
อุ๊ยตื่นเต้น
ตื่นเต้น
โอเคค่ะ
<laughs> ชอบแบบ
ตื่นเต้นนะ
มันเหมือนมีเลยอะแต่ว่าพร้อมค่ะอย่างนี้เลย แต่จะมีเงาโอ๊ยตื่นเต้น ขอทำใจก่อน พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะ โอเค ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อ NUTTY ค่ะ
คำถามที่สอง V อะไรคะ
วี ห้า ค่ะ
ถ้าไม่ได้ วี ห้า อยากได้ V อะไรคะ
วีเก้า ค่ะ
ทำไมถึงอยากได้ วี เก้าคะ
เพราะว่าเลขเก้าเป็นเลขนำโชคค่ะ
โอ้โห ใครเป็น เอ เอฟ ที่เราปลาบปลื้มมากที่สุด
พี่นัททิวค่ะ
อ้าวทำไมถึงชอบพี่นัททิวคะ
พี่นัททิวหล่อและเสียงดีค่ะ
อ่ะ ไหนลองทำลีนแบบพี่นัททิวสักหนึ่งท่า
รู้ไหมอะไรอย่างนี้
พี่นัททิวไม่ได้ร้องอย่างนี้นะ
อ้าวเหรอคะ
อ่ะ ถ้าเกิดว่าวีคนี้ยังอยู่ในบ้านคิดว่าเราจะได้เพลงแดนซ์เพลงไหน
ฮาชาชค่ะ
อ๋อทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นฮาชาช
ไม่รู้ค่ะหนู
เป็นไหมสักหนึ่งท่อนลองท่อนเพลงนี้
เป็นไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นโอเคแล้วต้องรอไปฝึกถ้าได้เข้าบ้าน คิดว่าสัตว์ตัวไหนที่เหมือนเรามากที่สุดถ้าเกิดว่าเราแทนตัวเราเป็นสัตว์หนึ่งชนิด
แมวค่ะ
ไหนลองทำท่าแมวหน่อยค่ะ
หนูอาจจะทำไม่เหมือนนะคะ
นี่ถ้าไม่ใช่ NUTTY ทำเราเป็นน้ำนุ่นทำเมียวแมวยักษ์เนี่ย ผ่านไปดีกว่า โจทย์วีคไหนที่เรารู้สึกถนัดมากที่สุดคะ
White Horse ค่ะ
ทำไมคะ
ก็เป็นเพลงที่หนูเลือกเองแต่ว่าเป็นเพลงที่หนูไม่เคยร้องค่ะ แล้วพอร้องก็รู้สึกว่าร้องแล้วเออมันใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ แล้วโจทย์วีคไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ถนัดมากที่สุด
Empire State of Mind ค่ะ
เออยากที่สุดแล้วสำหรับเรา
ก็ไม่ได้ยาก ก็คือไม่ได้ยากมากแต่คือก็ก็ยากที่สุดค่ะ
ค่ะเนี่ย
คือมีปัญหาเรื่องสายเสียงด้วย
อ่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แล้วก็ สิบห้าค่ะ
อายุสิบห้าปี ถ้าย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว คิดว่าตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
อมลูกกวาดอยู่
<laughs> นี่คือตัวจริงของน้องนะอมลูกกวาดอยู่ เรื่องน่าอายที่เราเคยทำแล้วรู้สึกอายมากที่สุด
ตดใน เอ เอฟ อายจริงค่ะ
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างที่ตดในในบ้าน
ก็รู้สึกอายค่ะเพราะว่าตอนนั้นมีแขกรับเชิญมาด้วยก็พูดดังมากค่ะ
และแขกรับเชิญอยู่ด้วย แขกรับเชิญคนนั้นคือ
ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ
<laughs> เป็นผู้ชายผู้หญิงคะ
น่าจะผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อ ก็น้องก็เลยไม่อายโอเคอยู่นะคะ
<laughs> อายค่ะ
ถ้าเกิดว่าคิดว่าข้อดีของตัวเองหนึ่งอย่างเท่านั้นในร่างกายของเราคิดว่าอะไรเอ่ย อะไรของเราที่เราคิดว่าเป็นอวัยวะที่สวยที่สุด
หัวได้
ทำไมทำไมถึงคิดว่าหัวคะ
หัวโหนกแล้วหัวมันเล็กๆอะค่ะมันจะโหนก
นะอ่ะซูมหัวเข้ามานะคะ <laughs> ประทับใจอะไรแฟนคลับมากที่สุดคะ
ๆประทับใจจิตใจของแฟนคลับค่ะ
ยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือแบบเขาทุ่มให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าบางคนก็แบบเสียเวลามาทั้งที่แบบต้องทำงานหรือเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็
อืม อืม
ซื้อเหมือนเขาให้ใจหนูหนูก็ให้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ อ่า สุดท้ายนี้ทำท่าสรังเฮโยฝากแฟนคลับหน่อยค่ะ
ซาราเฮโย
โอเค นะคะ ก็นี่เป็นแค่คำถามคร่าวๆเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะเกิดขึ้นใน ที วี ดอท ทู ไลฟ์ ดอท คอม กับ Interactive เอ เอฟ Live ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมก็ติดตามกันได้ย้อนหลังกันด้วยทาง ที วี ดอท ทู ไลฟ์ ดอท คอม ค่ะ วันนี้น้ำนุ่นกับน้อง NUTTY ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ